โรคและความเจ็บป่วยในมนุษย์รวมทั้งภาวะสารพิษปนเปื้อนและตกค้างในสิ่งแวดล้อมโจทย์ยาวมากและมีกี่ตัวคะสองตัวเห็นไหมหนูอ่านหนูก็จะเจอข้อความซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆมาค่ะโรคและความเจ็บป่วยในมนุษย์คือเบอร์อะไรเบอร์หกภาวะปนสารพิษปนเปื้อนและตกค้างในสิ่งแวดล้อมคือเบอร์อะไรเบอร์สิบเพราะฉะนั้นเบอร์หกกับเบอร์สิบทำให้เกิดมติคณะกรรมการในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมเห็นไหมคะตรงกลางก็มีคำว่าทำให้เกิด keyword จะเป็นแบบสั้นๆง่ายๆซ้ำๆสั้นๆและซ้ำๆสั้นๆและซ้ำๆหนูก็ได้ว่า keyword จะเป็นแบบสั้นๆและซ้ำๆหกกับสิบทำให้เกิดเบอร์สี่ค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถวาดได้ค่ะเบอร์หกกับเบอร์สิบที่เป็นเบอร์ที่เราวาดไปแล้วหนูก็ลากขึ้นมาหาเบอร์อะไรคะลากขึ้นมาหาเบอร์สี่ทั้งคู่นะคะอันนี้หัวลูกศรผิดนะต้องไปหาเบอร์สี่นะคะทุกคนต้องไปหาเบอร์สี่นี่ต้องไปหาเบอร์สี่แบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยววาดเองดีกว่านะอุ้ยขอโทษนะเบอร์หกกับเบอร์สิบนะคะเดี๋ยวขอโทษขอลบค่ะนะคะมันลากรวบตึงก่อนลูกรวบตึงก่อนหกกับสิบตึ๊กตึ๊กตึ๊กลากไปหาเบอร์อะไรเบอร์สี่แบบนี้อ่าเห็นไหมคะนี่ลากขึ้นไปเลย เห็นไหมทั้งสองเบอร์หกกับสิบลากขึ้นไปหาเบอร์สี่แบบนี้นะคะโอเคไหมโอเค
ติวโจทย์กันไปแล้ว มันจึ้งมากใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากติวเข้มแบบเต็มวัน รีบสมัครเลยกับ C-vitt ร่วมก้าวติวเข้มให้น้อง ปีที่ สอง จัดเต็มคลาสติวเข้ม สี่ วิชา ภาษาไทย สังคม ภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์ ติวเข้มยืนหนึ่ง โดยอาจารย์ปิง ครูพี่ต้อม และครูเลดี้เก๋ๆที่จะมาติวเข้มแบบสดๆ ให้น้องๆ เหมือนนั่งอยู่ในสนามสอบจริง ในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบออนไลน์ สมัครเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีวิตร่วมเก้า ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หัวมุมจอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Facebook YouTube IG และ TikTok C-vitt ร่วมเก้า บอกเลยว่าตัชมาก ร่วมจัดกิจกรรมโดย C-vitt เครื่องดื่มวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มูลค่ายอดขายอันดับหนึ่ง กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ และมูลนิธิ เก้า คนละเก้า